นี่ของเราค่ะ สามีรื้ออีกหนึ่งถุง เอาใส่ไปเลยเธอ นี่ค่ะ ไปลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้ของเราทั้งคู่จะได้กันสักเท่าไหร่ โอ้โห ลุ้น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  ลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันค่ะ วารุตาตื่นเต้นดูนี้เต็ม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 เลยจ้า ท้องฟ้าแจ่มใส สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับวารุตากันนะคะ วันนี้บรรยากาศแสนดี 3 บาทจ้า 6 บาทจ้าเก็บเลย นี่อีก5 บาทขอเก็บก่อนจ้า นี่อีก3 บาท สุดท้ายสามีพามาเก็บขวดค่ะ ไปลุยกันเลย นี่อีก3 บาท รถเต็มไปหมดเลยค่ะ สุดยอด นี่อีก5 บาทกับโคคาโคล่า อีก3 บาทจ้า อีก3 บาทจ้า วันนี้สามีพามาเก็บขวดค่ะ วารุตาเจอ9 บาทขอเก็บก่อนจ้า มาช่วยวารุตากับแฟนเก็บขวดด้วยกันค่ะ นี่อีก3 บาทจ้า นี่อีก3 บาทจ้า อีก3 บาทจ้าลุยเลยสามี วันนี้ นี่อีก3 บาทจ้าเก็บเลยชายหนุ่ม นี่อีก3 บาทจ้า3 บาท เก็บวางเก็บวางเลยค่ะ นี่อีก3 บาท นี่อีก3 บาท นู่นขอเป็น9 บาทนะจ๊ะเธอ โอ้ยนู่นข้างในเขาก็ปึ้งปังปึ้งปังโอ้ย9 บาท อันนี้ขอเป็น9 บาทอีกนะจ๊ะ9 บาท นี่อีก3 บาท อุ้ยเก็บวางเก็บวาง เก็บจ้าชายหนุ่ม เสียงบอลเขาแข่งกันค่ะ เรามาเก็บข้างนอกเอา อีก5 บาทชายหนุ่มได้อีกค่ะ นี่อีก3 บาทจ้า โอ้ สามีเจออีกแล้วค่ะ เต็มถุงเต็มถุง เต็มเต็มยัด ยัดก็ไปเลยจ้าชายหนุ่มเต็มถุงเต็มถุงเลยจ้านี่ค่ะ เร็ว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 นี่อีก3 บาทจ้า วารุตาให้ชายหนุ่มเอาไปใส่ไว้ในรถก่อนค่ะ ข้างหน้าเขาก็เก็บขวดเก็บกระป๋องเหมือนกันแต่ดูเหมือนเขาจะเก็บแต่กระป๋องอย่างเดียวขวดไม่เอานะจ๊ะเขาปั่นจักรยานไวกว่าวารุตาซะอีก อีก3 บาทจ้า อีก5 บาทจ้า นี่อีก3 บาทค่ะในถังขยะเต็มเลยจ้า อีก3 บาทจ้าอีก3 บาทจ้าเดี๋ยวคุณยายเก็บขวดเต็มเลยค่ะแจ็คพอตตึมเลยค่ะนี่ครับพี่น้อง เก็บกองกันมุมนี้เลยค่ะของวารุตา เก็บกองเก็บกองจ้า นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ เก็บกองเก็บกอง ไม่มีถุงเก็บกองเก็บกองครับพี่น้อง ช่วยวารุตาเก็บหน่อยครับพี่น้องคือมันเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูก่อน คือคราวนี้จะไม่ให้เหมือนคราวที่แล้ว คือเก็บมันทุกเม็ดทุกตารางนิ้ว อันนี้ ไม่มี เอาเก็บไปก่อนแล้วเก็บไปกองไปกองของวารุตาให้ดูก่อน นี่คือเต็มไปหมด โอ้ยวันนี้เยอะมาก เต็มหมดเต็มหมดเต็มหมดเลยจ้านี่ค่ะในล้างในเลอะเต็มไปหมดโหนู่นมุมนี้เต็มไปหมดเลยจ้า ไม่รู้จะเอามุมไหนเต็มมากมากมากนี้ไม่ขอเลือก ไม่เลือกใดๆทั้งสิ้นเก็บเอาเก็บเอาจ้ะ ไม่เลือกครับพี่น้อง วันนี้ ลุยอย่างเดียวจ้านี้ค่ะกองนี้เก็บวางเก็บวางเก็บวางครับพี่น้อง นี่ค่ะในถังขยะดูเต็มไปหมดเลยจ้ากองกองกองสามีเก็บใหญ่เลยจ้า นี่ค่ะในถังขยะเต็มเลย เอาออกมาออกมาออกมา คือมันเยอะมากเลยจ้านี่ครับพี่น้องถ้าเป็นเวลาปกตินั่นคือแจ็คพอตจ้าไม่ต้องไปไหนกันเลยครับพี่น้อง ยืนกันอยู่มุมนี้นี่แหละ สามีบอกว่าเธอช่วยฉันขนหน่อยสิบอกเธอขนไปคนเดียวเหอะฉันไม่ช่วยขนว่าตอนนี้ฉันกำลังมึนฉันไม่รู้จะเอาขวดไหนดีเลือกมากเหมือนวันนั้นก็ลำบากอีกนี่ค่ะอีกกองนี้เก็บเลยจ้าเก็บเลย นี่ค่ะ เอาไป ที่รถก่อนนะคะเดี๋ยวมาเก็บอีกรอบนึงวารุตาเจอรถเข็นไม่ต้องหิ้วแล้วครับพี่น้องงานนี้เต็มเต็มเต็มสบายแล้วครับงานนี้ เต็มเต็มครับพี่น้องเต็ม ไปครับพี่น้อง ไปกับวารุตาเจอรถเข็นแล้วงานนี้ ลุยลุยลุยยาวๆกันไปเลย เหงื่อเริ่มแตก โอ้ยมาช่วยวารุตากันหน่อยเลยค่ะ วารุตาไม่รู้ว่าแฟนพา วารุตามาเก็บขวด แหม ทำเซอร์ไพรส์มากเลยวันนี้ บรรยากาศวันนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ แต่เป็นวันร้อนของวารุตา ร้อนร้อนจริงๆเลยค่ะ ทำงานแข่งกับเวลาค่ะเดี๋ยวฟุตบอลเขาก็จะเลิกกันแล้ว มาแล้วจ้า เก็บเลย เก็บเลย เก็บใส่รถใส่รถ เก็บเลยจ้า อาสู้สุขหลาย โอเค มีคุณลุงเธอบอกว่าวารุตาเธอเขาไม่รู้จักวารุตาก็บอกเธอ ไอทางเข้าหลักนะเธอมันเยอะมากเลย เธอไปเอามุมนู้นได้ไหมบอกคุณลุง ขอวารุตาเก็บมุมนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามุมนี้วารุตาก็เก็บไม่ทันแล้วค่ะ โอ้ยอีกมือหนึ่งถือกล้อง อีกมือหนึ่งเก็บขวด โอ้โห วารุตาเอ้ยเธอ นี่ค่ะ เก็บเลยจ้า งวดที่แล้ว เลือก คราวนี้ไม่เลือกแล้วจ้า ไม่เลือกแล้ว เอาหมดเลย นี่ค่ะของวารุตา คุณลุงเธอก็พยายามมาบอก นัวอักเซน อักเซน คุณลุงเธอก็พยายามมาบอกเธอไปเอามุมนู้นมันเยอะมาก นี่ค่ะ อุ้ยเก็บไม่ทันเลยครับพี่น้อง นู้นเห็นสามีเก็บอยู่มุมนู้นค่ะ เยอะๆแบบนี้แล้ววันงานนี้นะคะไม่มีใครมาเก็บด้วยนะคะ เพราะว่า ทางเข้ามันมีหลายทางมันไม่เหมือนกับงวดที่แล้วค่ะงวดที่แล้วทางเข้ามีแค่ทางเดียว คนก็เลยไปออยู่มุมเดียวแต่นี่คือ ไอสนามกีฬาอันใหม่นะคะทางเข้าเยอะมาก โอ้ยมาช่วยวารุตาหน่อยเถอะค่ะ วันนี้ไม่ไหวหมดแรงแล้วค่ะหมดแรงแล้วจริงๆ เกือบเต็มแล้วครับพี่น้องนี่ค่ะ จริงๆแล้วขวดแบบนี้คือมันหนักมากเลยนะคะงวดที่แล้วทำไมวารุตาถึง โอ๊ย งวดที่แล้วทำไมถึงวารุตาได้เลือกเพราะว่า เขาไม่ให้จอดรถใกล้ๆค่ะแล้วเราต้องแบกไปไกลๆแบบนี้ แล้วยิ่งแก่ตัวนะคะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยค่ะ นี่ค่ะถังขยะก็เต็ม แม่เจ้าพระคุณเอ๋ยในเวลาแบบนี้เงินเงินทั้งนั้นเลยค่ะ นู่นสามีจ้ะ แตกมั่ง ดีมั่ง เลือกเอาค่ะ นี่ของวารุตา ในถังขยะครับพี่น้องเต็มเต็มเต็มของวารุตาเต็มรถเต็มรถจ้า นี่ครับพี่น้องของเราเต็มรถเต็มรถ นี่ค่ะ วันนี้แจ็คพอตรัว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 ใครนมเข็นแล้วเข็น วันนี้แจ็คพอตเลยค่ะ เต็มรถเต็มรถ ดูหน้าวารุตาแดงมาก ดูหน้าสามี วันนี้ วารุตายอมรับเลยนะคะว่ากำลังจะเป็นลมแล้วค่ะ ชานแขนูนเฟีย ที่เกลเซนเครือแชร์ค่ะ แฟนบอกว่าเธอรีบหน่อย คนเขากำลังจะเลิกกันแล้ว เดี๋ยวคราวนี้แหละเธอเอ๋ยชุลมุนกันน่าดู คนเริ่มทยอยออกกันมาแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปทำงานแข่งกับเวลากับวารุตา รถของเราไม่รู้จะบรรจุอย่างไร ต้องดูฝีมือของชายหนุ่มค่ะ นี่ค่ะ ของเราล้วนๆเลยจ้า นี่เต็มเต็มเต็มนี่ของเราวันนี้ครับพี่น้อง แล้วอยู่ข้างหน้าอีก3ถุงเต็ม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 ข้างหน้าก็มีอีก1ถุง ข้างหลังอีก2ถุงค่ะ ดูหน้าวารุตา นี่คือรถตำรวจ ตำรวจเต็มไปหมดเลยค่ะวันนี้ เราไปส่งขวดไม่ได้นะคะ เพราะว่าห้างปิดค่ะ หน้าวารุตาทั้งแดงทั้งดำเลยค่ะ คือร้อนมาก วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศา ร้อนมาก รถ Polizei นี่คือรถตำรวจหมดเลยข้างหน้าวารุตาก็ตำรวจค่ะ ร้อน ร้อนมาก 20 องศา วารุตาร้อนสุดๆไปเลยค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน
Feierabend kommt noch so viel Zeug hier an.
ตอนที่เก็บวารุตาไม่สามารถทำวิดีโอได้นะคะ คือทั้งเหนื่อยทั้งร้อนแล้วก็มันหนักมากเลยค่ะ กลับมาสามีหิวข้าวค่ะ นี่กินคู่กับขนมปังนี่คืออาหารที่ลูกสาวเอามาให้นะคะ เกือบหมดเกือบหมด และก็ซักมาเอชมิด
Oi, oi.
ร้อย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 
Sehr, sehr lecker. Mhm.
อร่อยมากบอกว่าอร่อยมากค่ะ อร่อยมาก นี่กินใหญ่เลย บอกว่าอร่อยจริงๆ เหนื่อยค่ะ ไปเก็บขวดมาหิวก็เลยจัดการให้แบบนี้เลยค่ะ กินยากินยา วันนี้ห้างเปิดเดี๋ยวเราเอาขวดของเราที่เก็บมาเอาไปคืนที่ห้างกันด้วยกันค่ะเดี๋ยวสามีไปเอารถมาแล้วค่ะเร็วๆใจหนุ่มใจร้อนอยากรู้ว่าได้เงินสักเท่าไหร่ เร็วๆวันนี้ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกไม่รู้ว่านกกระจอกจะเข้ารังหรือเปล่านะคะเนี่ยได้ยินเสียงนกเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปกันค่ะไปลุยกันด้วยกันวารุตาตื่นเต้นตื่นเต้นใจหนุ่มขับรถดีๆหน่อย ถึงแล้วค่ะ จุดที่เราจะเอาขวดมาคืนกันค่ะ ห้างสรรพสินค้าห้างนี้ห้างใหญ่ทีเดียวเลยค่ะ ขอรถสองคันเลยค่ะคันเดียวไม่พออุ้ยเธออย่าติด โอ้ย นี่ ไปเลยจ้าสองคัน สามีเตรียมลุยเลยค่ะ เอาลุยเลยเธอเอาออกเอาออก สามีบอกว่าให้เธอไปก่อนเลยเธอ เดี๋ยวฉันจะเอาใส่รถว่างั้น
Ja, da müssen wir zweimal gehen. Das ist doch scheiße hier.
โอ้โหสุดยอดของเราวันนี้เลยค่ะเต็มรถเต็มรถเต็มรถกับพี่น้องสามีเร็วๆลุ้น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  นี่ของเราค่ะ สามีหรืออีกหนึ่งถุง เอาใส่ไปเลยเธอ นี่ค่ะไปลุ้นด้วยกันนะคะว่าวันนี้ของเราทั้งคู่จะได้กันสักเท่าไหร่โอ้โหลุ้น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  ลุ้นกันค่ะลุ้นกันค่ะ วารุตาตื่นเต้นดูนี้เต็ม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 เลยจ้า สามีไปโน่นแล้วค่ะนี่ของวารุตา ไปกันค่ะไปลุ้นกันวารุตายังตื่นเต้นตื่นเต้นเลยค่ะ สามีไปโน่นแล้วค่ะ โอ้ยมีคนตัดหน้าวารุตาไปแล้ว ผู้ชาย โอ้ยเร็วๆเธอ นู่นไปนู่นไปลุยกันเลยค่ะ ลุยกันเลยค่ะนี่ของวารุตานู่นของสามีกำลังนู่นเลยค่ะสองตู้สองตู้ ของสามีตอนนี้ได้12 ยูโร 78ส่วนของวารุตาได้8 ยูโร 73ลุ้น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 กันค่ะ ของแฟนได้ 13 ยูโร 18 เซนต์ค่ะ รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์เลยค่ะ แคชเชียร์อยู่ไหน แคชเชียร์อยู่ไหน เข้าทางนี้กันเลยค่ะ หูยแตงโม ขอแวะดูแตงโมนิดหนึ่งหูยลูกละ 3 ยูโร 49 เซนต์ลูกละ100กว่าบาท ลูกเล็กนิดเดียวเลยค่ะ ไปค่ะ เรามาเอาเงินไม่ได้มาจ่ายเงินค่ะ ห้างนี้ใหญ่มากเลยนะคะ เชียร์ถึงแล้วค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่คือเงินที่วารุตาได้ค่ะ นี่คือเงินของวารุตา 21 ยูโร 91 เซนต์แปลงมาเป็นเงินไทยนั่นก็คือ 854 บาท โอ้โห วารุตาได้แบงค์ม่วงครับพี่น้อง แบงค์ม่วงพร้อมกับแบงค์แดงอีก 3 ใบ ลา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 ดีใจจังเลยได้ 800 กว่าบาทสำหรับงานฟุตบอลที่แฟนพาไปเซอร์ไพรส์ไม่ได้บอกล่วงหน้า ไปถึงก็เก็บเอาเก็บเอาค่ะ สามีมีเซอร์ไพรส์แบบนี้อย่าบ่อยๆนะวารุตาหัวใจจะวายตายค่ะ สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ เดี๋ยววารุตาขอไปนอนหลับฝันดีก่อนค่ะ มีแบงค์ม่วงอยู่ในกำมือ เดี๋ยวเจอกับวารุตากับแฟนในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพเงินกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย